สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีพฤษภกันบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดในเดือนเมษายน พฤษภาคมนั้น เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2567 จะเป็นเดือนที่มีเหตุการณ์น่าสนใจและดวงดาวโคจรที่ส่งผลกระทบดังนี้ ลักษณะและนิสัยใจคอ ชาวราศีพฤษภโดยทั่วไปมักเป็นคนที่หนักแน่น มั่นคงอดทน เชื่อมั่นในหลักการและความเชื่อของตนเองรักสงบ และเป็นกันเองแต่ก็มีอารมณ์ร้อนวู่วามได้เมื่อโกรธพวกเขาเป็นคนจริงจังมุ่งมั่น ตั้งใจรับผิดชอบ และทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบซื่อสัตย์และเอาจริงเอาจังโดยกำเนิดพวกเขาถูกกำหนดให้เกิดมาในฐานะเป็นคนดุกดิกตรงไปตรงมาหนักแน่นมั่นคง พื้นดวงดาวประจำเดือนมิถุนายน ด้านดวงดาวเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีพฤษภจะได้รับพลังส่งเส ริมโชคลาภจากดาวพฤหัสบดีโคจรหันหน้าเข้ามายังราศีตนะส่งผลให้ดวงความคิดแจ่มใส มีสติปัญญาสามารถตัดสินใจในเรื่องสำคัญได้ดีงาน หรือกิจการประสบความสำเร็จแต่อย่าหลงตัวเองนัก และระวังความประมาทเพราะอาจทำให้มีปัญหาเล็กน้อยตามมาได้ อย่างไรก็ดีต้องระวังด้วยว่าจะมีการโคจรพบกันของดาวอังคารและดาวเสาร์ในราศีของตนเอง ซึ่งจะทำให้ชาวราศีพฤษภมีแนวโน้มอารมณ์ร้อนนุ่นวู่วามง่ายควบคุมอารมณ์ได้ยาก จึงต้องระวังในเรื่องการกระทำและวาจาที่อาจส่งผลกระทบในทางลบได้ ด้านการงาน โดยรวมแล้วเดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีสำหรับการงานของชาวราศีพฤษภงานที่กำลังทำอยู่จะราบรื่น และประสบความสำเร็จดีมีโอกาสก้าวหน้าและโชคลาภจากดาวพฤหัสบดีแต่ควรระวังอารมณ์รุนแรงและการโต้เถียงกับผู้บังคับบัญชาหรือเพื่อนร่วมงานที่อาจเกิดจากการโคจรพบกันของดาวอังคารและเสาร์ ด้านการเงิน พลังจากดาวพฤหัสบดีในเดือนนี้จะช่วยให้ชาวราศีพฤษภมีรายได้เงินทองไหลมาเป็นสาย โดยเฉพาะจากเงินเดือนและผลงานที่ทำหากได้วางแผนการใช้จ่ายเป็นก็มีโอกาสสร้างความมั่งคั่งได้อย่างรวดเร็วแต่ต้องระวังอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย หรือลงทุนโดยขาดการวางแผน ด้านการศึกษา ชาวพฤษภที่กำลังศึกษาอยู่จะมีสมาธิดีและความคิดสร้างสรรค์เพิ่มมากขึ้นจากพลังของดาวพฤหัสบดีผลการเรียนจะดีขึ้นมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในหลักสูตรที่เรียนอยู่แต่อย่าประมาทและควรวางแผนการเรียนรู้ระยะยาวให้ดี ด้านการเดินทาง เดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ต้องเดินทางไกลออกนอกพื้นที่ประจำบ่อยครั้งทั้งเพื่อการทำงานและพักผ่อนหย่อนใจ คนเกิดราศีพฤษภมีดวงชะตาที่ดม และน่าสนใจพวกเขามักจะเป็นคนที่มีความสงบนิ่งมั่นคง และมีความอดทนสูงดวงสมพงษ์และคู่ราศีเสริมดวงจะมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความสำเร็จและความสุขในชีวิตของพวกเขา ดวงสมพงษ์ของราศีพฤษภคือราศีพิจิกทั้งสองราศีนี้มีความเข้ากันได้ดีเนื่องจากเป็นราศีที่อยู่ในธาตุเดียวกันคือธาตุดินพวกเขาจึงมีความมั่นคงและมีเป้าหมายในชีวิตที่คล้ายคลึงกันเมื่อร่วมมือกันจะช่วยให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น คู่ราศีเสริมดวงของราศีพฤษภได้แก่ราศีกันและราศีธนูสามราศีนี้มีความกลมกลืนกันเป็นอย่างดี เนื่องจากเป็นราศีเครื่องหมายไตรภาคต่างกันแต่อยู่ในธาตุเดียวกันทำให้มีลักษณะนิสัยที่เสริมกันได้อย่างลงตัว ราศีกันเป็นราศีที่มีความละเอียดรอบคอบชอบการวางแผนและมีความคิดสร้างสรรค์สูงเมื่อร่วมงานกับราศีพฤษภจะช่วยให้งานออกมาสมบูรณ์แบบ และมีประสิทธิภาพมากขึ้นในขณะที่ราศีธนูเป็นราศีที่มีความกระตือรือร้นมองโลกในแง่บวก และมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์สูงการมีเพื่อนร่วมงานเป็นราศีธนูจะทำให้ราศีพฤษภมีพลังงานและแรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้น นอกจากนี้เพื่อนสนิทที่เกิดภายใต้ราศีเดียวกันกับดวงสมพงษ์ หรือคู่ราศีเสริมดวงก็จะมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความสำเร็จของราศีพฤษภเช่นกันเพราะพวกเขาจะมีแนวคิดและทัศนคติที่คล้ายคลึงกันสามารถเข้าใจและสนับสนุนกันได้ดีทำให้ร่วมมือกันได้อย่างราบรื่นไม่ว่าจะเป็นงานธุรกิจหรือเรื่องส่วนตัว โดยสรุปแล้วดวงสมพงษ์และคู่ราศีเสริมดวงจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อดวงชะตาของราศีพฤษภพวกเขาจะช่วยส่งเสริมจุดแข็งและชดเชยจุดอ่อนของราศีพฤษภได้เป็นอย่างดีทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมีความสุขในชีวิตคู่และมีความสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิตการมีเพื่อนสนิทที่เกิดภายใต้ราศีดวงสมพงษ์หรือคู่ราศีเสริมดวงก็จะเป็นพลังเสริมที่สำคัญที่ทำให้พวกเขาก้าวหน้าต่อไปได้อย่างมั่นคง สำหรับชาวราศีพฤษภในเดือนมิถุนายนจะได้รับแรงส่งจากดวงดาวในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสด คนมีคู่แล้ว ชาวราศีพฤษภที่มีคู่ครองแล้วจะได้รับพลังเสริมจากดาวศุกร์ดาวแห่งความรักที่โคจรเข้ามาในราศีทำให้ชีวิตคู่ในช่วงนี้น่าจะราบรื่นและเป็นสุขยิ่งขึ้นมีความเข้าใจความอบอุ่นและความผูกพันที่แน่นแฟ้นระหว่างกัน ดาวพุธซึ่งเป็นดาวแห่งการสื่อสารก็ส่งพลังบวกมาช่วยให้สามารถสื่อสารและถ่ายทอดความรู้สึกออกมาได้ชัดเจน อีกทั้งดาวพระอาทิตย์ยังเสริมพลังให้มีความจริงใจมีวิสัยทัศน์และการแสดงออกอย่างตรงไปตรงมาช่วยลดปัญหาข้อผิดพลาดจากการเข้าใจกันผิดลงได้ อย่างไรก็ตามดาวอังคารดาวแห่งความรุนแรงที่กำลังโคจรอิทธิพลอยู่ในช่วงนี้อาจทำให้ชาวพฤษภมีพฤติกรรมหงุดหงิด อารมณ์รุนแรงโมโหง่ายซึ่งนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองได้หากไม่ระมัดระวังอารมณ์ของตนเอง ดังนั้นคนที่มีคู่แล้วจึงควรชั่งใจให้ดีพยายามควบคุมอารมณ์รุนแรงและใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาต่างๆอาจลองพาคู่ชีวิตไปท่องเที่ยวพักผ่อนในสถานที่ที่ท่านชื่นชอบเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียด หรือทำกิจกรรมสันทนาการร่วมกันมีเวลาคุยกันมากขึ้นก็จะช่วยเสริมสร้างความรักและความเข้าใจซึ่งกันและกันได้ดี คนโสด สำหรับชาวราศีพฤษภคนโสดดาวศุกร์ดาวแห่งความรักก็ส่งพลังมาเช่น กันทำให้ดูดีมีเสน่ห์เป็นที่หลงใหลของบุคคลรอบข้าง ดังนั้นหากใครกำลังมองหาคนรักอยู่โอกาสที่จะพบรักครั้งใหม่ในช่วงนี้จึงมีสูงมาก นอกจากนี้ดาวพุธยังเสริมด้านการแสดงออกทักษะการสื่อสารการพูดจาไพเราะช่วยให้สื่อสารความรู้สึกออกไปได้อย่างชัดเจนเหมาะที่จะไปเข้าสังคมพบปะเพื่อนฝูงแนะนำตัวกับคนแปลกหน้าเพราะช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ติดตัวเป็นพิเศษ อย่างไรก็ดีควรระวังผลจากดาวอังคารด้วยเช่นกันอย่าเพิ่งมีอารมณ์รุนแรงรักใครหลงใครง่ายๆ และหน้ามืดตามัวไปเสียก่อน ให้ใช้สติและไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนจะสานสัมพันธ์ระวังอาจถูกหลอกลวงหรือต้องผิดหวังจากคนที่คิดว่าดีแต่แท้จริงแล้วมีแง่ลบซุกซ่อนอยู่ โดยสรุปแล้วเดือนมิถุนายนนี้น่าจะเป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภได้สัมผัสกับรสชาติของความรักไม่ว่าจะเป็นคนมีคู่ที่ชีวิตคู่น่าจะราบรื่นขึ้นหรือคนโสดที่มีโอกาสได้พบรักใหม่ดังนั้นจงเปิดใจรับความรักและความสุขนี้ให้เต็มอิ่มกับมันแต่อย่าลืมใช้สติปัญญาในการรักษาไว้ซึ่งความรักนั้นๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ